การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา นำโดยนายพิรวัตร ธีรวัฒนา นายอำเภอครบุรี ประธานคณะกรรมการการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการความร่วมมือจาก 7 ภาคีเครือข่าย ซึ่งอำเภอครบุรีมีโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ มีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ และช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ศจพอครบุรีดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ ด้วยการวิเคราะห์หลัก 4 ท ด้านทัศนคติ ด้านทรัพยากร ด้านทักษะ และทางออก โดยครัวเรือน นายฉลองชัย วินฉิมพาลี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 331 หมู่ 8 บ้านใหญ่ ตำบลครบุรี อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา นายฉลองชัยวินฉิมพาลี มีทักษะความชำนาญด้านงานช่าง จากการประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ต่อมาประสบปัญหาสุขภาพเส้นเลือดในสมองแตก ผลกระทบจากปัญหาสุขภาพนั้น ส่งผลให้นายฉลองชัยพิการด้านการเคลื่อนไหว ทำให้ต้องกลับมาอยู่บ้าน ครอบครัวจึงขาดรายได้หลัก และตกเกณฑ์มิติด้านรายได้ แต่ด้วยทัศนคติด้านบวก ในการดำรงชีวิต และแนวคิดที่มุ่งมั่นจะพึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางศจพอครบุรีร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่าย และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ ได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนครัวเรือนนายฉลองชัยวินฉิมพาลีด้านอาชีพ อาทิเช่น การมอบบ่อปลาพร้อมพันธุ์ปลาดุก การมอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ในครัวเรือน การมอบวัสดุอิฐบล็อกปูนซีเมนต์ในการปรับปรุงต่อเติมบ่อปลาจากกลุ่มบริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน
ขอขอบคุณท่านนายอำเภอครบุรี ท่านปลัดอำเภอครบุรี ประมงอำเภอครบุรี สาธารณสุขอำเภอครบุรี เกษตรอำเภอครบุรี ปศุสัตว์อำเภอครบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอครบุรี นายกอบต.ครบุรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม.และทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนกับผมขอขอบคุณทุกท่าน ขอขอบคุณครับ